ที่นี้คือถิ่นคุ้นเคยมาก่อน เมื่อตอนครั้งเก่า ที่นี้เคยหนาวเมื่อยาวเล่าเรียนทุกวัน
มาสวนกุหลาบทีไรต้องแวะมากินเนื้อทอดเจ้านี้ครับ โอ้ เนื้อทอดนิตยาครับเนื้อทอดนิตยาอ่าวันนี้คุณแม่ไหนละ
นั่งอยู่ตรงนู้นกินข้าวอยู่
อ๋อ
ตัวจริงเสียงจริงนั่งอยู่
ตัวจริงอยู่นู่นใช่ไหมวันนี้มาขายแทน
ค่ะ ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
อะไรนะคะ
ชื่อชื่อ
ชื่อปุ่นค่ะ
ปุ่นนะอ่าวันนี้มาทานแทนคุณแม่แม่ไปกินข้าวเหรอไหนไปดูคุณแม่ดิอุ้ย
นั่งกินข้าวอยู่ค่ะ
รถใหญ่มารถใหญ่มา ครับอยู่ในซอยเอ่อการไฟฟ้าครับตรงข้ามพ่อช่างนี่เอง มีหลายอย่างมีหลายอย่างมีหลายอย่าง นี่ เดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมาเอา <laughs>
ไปถ่ายที่ร้านดีกว่าค่ะ
ฮะ
ไปถ่ายที่ร้าน
ถ่ายที่ร้านดีกว่าได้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  ผมผมลงไปมีคนบอกว่าอยากกินเยอะมากเลย นี่แล้วขายกี่ปีแล้ว นี่แล้วกี่ปีแล้ว
เกือบสามสิบแล้วอ่ะ
สามสิบปีแล้วนะ
เกือบสามสิบปีแล้วจ้ะ
ตั้งมีมีเงินกี่ล้านแล้ว
ตอนขายแบบว่าไม่มีพื้นนะจ๊ะเราต้องมานับหนึ่งใหม่เลย
อืม
อืมก็พอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนะจ๊ะ
แต่อร่อยนะผมผมมาเนี่ยผมอดกินไม่ได้อ่ะ
จ้ะ
คือสามสิบปีเนี่ย
นี่แหละก็คือว่าอยู่ได้ก็เพราะลูกค้าเนี่ย ถึงไม่อยากไปไหน
หาหัดเองหาสูตรเองเลยลองทำเองเลย
จ้ะ ทุกอย่าง ทุกอย่าง
เดี๋ยวอีกหน่อยก็ลูกสาวทำต่อ อย่าเลิกนะ
<laughs> แล้วลูกสาวทำต่อ
อย่าเลิกนะ
ตอนนี้ก็ต้องออกมาประจำอย่างนี้ทุกวันน่ะถ้าไหวก็ต้องออกมาประจำอย่างนี้ทุกวัน
อืม เพราะเลิกเนี่ยคนจะอดตายกันทั้งประเทศ หาเนื้อย่างอร่อย
ดีใจจังเลย
มีมีคนกระซิบว่าลิ้นก็อร่อย
ได้ค่ะ
ใช่ไหมลิ้นวัวก็อร่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะลิ้นจะนุ่มอะค่ะถ้าคนทานลิ้นเป็นก็เคยทานไหม
ผมยังไม่เคยทานไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> ผมเอาเนื้อ
ลิ้นจะนุ่มค่ะ
แค่เนื้อเนี่ยสัมภาษณ์สัมภาษณ์ไปเลยครับถ้าถ้าไม่มีแมสเนี่ยน้ำลายจะเต็มปากแล้ว <laughs> กลิ่นหอมมากกลิ่นหอมมาก
อามาส่งให้ สองชุด
อ๋อ
อ่าแล้วทั้งหมดครับ สองชุดอ่า ราคาไม่แพงครับราคาไม่แพง ขอบคุณครับ
จ้า
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะจ้า
ขอบคุณครับ เนื้อทอดนิตยาครับตรงข้ามเพาะช่างนี่เอง ได้กินแล้วได้กินแล้ว <laughs> กินข้าวดีกว่า สวัสดีครับน้องๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาอะไรมากินเนี่ย
เอ่อข้าวผัดกะเพรามากินครับ
ฮะ
เอาข้าวมาข้าวกับข้าวผัดกะเพราครับ
ใครทำให้กิน
เอ่อแม่ครับ
แม่ครับอะไรมากินวะเนี่ยโอ้โห
ข้าวข้าวไก่ย่างครับข้าวไก่ย่างครับ
ฮะ ใครไก่ย่างเอาซื้อมาหรือทำเอง
แม่ทำครับ
แม่ทำอีกแล้วอันนี้อะไรครับเนี่ย
เออข้าวไก่ทอดกับสลัดครับ
ใครทำ
แม่ครับ
แม่ทำอีกแล้ว
ครับ
โอ้โหอยากจะเปิดดิเปิดดูของน่ากินไหมเนี่ยกินเลยกินเลยกินเลย น้ำลายไหลน้ำลายไหลโอ้โหนี่ครับ
ครับ
โอ้โหนี่นี่ เมื่อวานกินอะไรเมื่อวาน
เหมือนกันครับ
โอ้โหไก่ทอดกับไข่ดาวอันนี้อะไร
เอ่อข้าวผัดกะเพราครับ
เปิดมาเลยเปิดมาเลยเปิดมาเลยไม่ต้องอาย ไม่ต้องอาย เมื่อวานกินอะไรเมื่อวานแม่ทำอะไรกิน
ทำไม่ได้
เมื่อวานแม่ทำอะไร
เออทำข้าวข้าวหมูอะไรสักอย่างเลย
เอากินเลยกินเลยกินเลย
ครับผมครับ
สวัสดีครับ อยู่มหนึ่งใช่ไหมเนี่ย
ครับ
ทำไมถึงมาถึงกุหลาบคุยไปกินไปถอดเอ้ยถอดถอดหน้ากากก่อน
แม่บังคับครับ
ถอดแว่นก่อนเออแม่บังคับผมแม่บอกว่าไง
อะไรครับ
แม่บอกว่าไง
แม่บอกให้มาครับเพราะว่า
แม่ทำท่าแม่ดิตอนนี้แม่บอกว่าไง แม่พูดเสียงไงแต่ต้องมาให้ได้หรือว่า
เออ
พูดดีหรือพูดเสียงดัง
มาเออพูดดีๆครับ
แม่บอกว่าไง
เออมาได้ก็ดีครับ แม่บอกมาสวนกุหลาบนะลูก มาสวนกุหลาบ
แม่ว่าไงแบบทำไมถึงมาถึงกุหลาบ
เออผมมาลองสอบดูครับแล้วผมก็เข้าได้
อ้าวทำไมถึงมาถึงกุหลาบ
เออแม่แม่บอกครับแม่บอก
บอกว่าไง
แม่บอกให้มาสอบครับ
บอกได้เสียงดังหรือเสียงธรรมดา
ธรรมดาครับ
ไอ้ลืมถามชื่อชื่ออะไรครับ
จิตรภูครับ
ฮะ
จิตรภูครับ
เริ่มเป็นตัว
ห้าเก้าหนึ่งสองเก้าครับ
เอาละ อ่า
เอ่อชื่อธนกรครับห้าเก้าหนึ่งสองหกครับ
สองหก
ชื่อพุทธคุณครับห้าเก้าหนึ่งสามเก้าครับ
สามเก้าโอเคโอเคอ่ะกินไปครับกินไปครับโอ้โหน่ากินมากเลย
ขอบคุณครับ
น้ำลายไหลน้ำลายไหล นี่ครับ เด็กสวนเตะบอลครับสภาพอย่างนี้ ก็ยังเตะอยู่ใช่ไหม
เตะอยู่ครับเตะได้ครับ
ฮะอย่างนี้เนี่ยนะ
ใช่ครับข้างในยังดีอยู่เลย
<laughs> ไม่น่าเชื่อครับเป็นโรงเรียนที่โอ้โห ได้ข่าวว่าเคยเล่นบาสแล้วมีเพื่อนๆมาเตะ บอลด้วย
ใช่ครับ
ไม่งงเหรอ
ก็ผมไม่งงบาสแต่ว่างงว่าพวกมันเตะบอลกันได้ไง
<laughs> ตอนนี้ ตอนนี้อยู่ อยู่
ตอนนี้ผมเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่นี่ครับเป็นเจ้าหน้าที่วิชาการ
ชื่อชื่ออ่า
กิมครับรุ่นร้อยสามห้า
ร้อยสามห้าวิชาการอยู่ที่นี่
ครับผม
เป็นไงบ้างเด็กสวนสมัยนี้
โคตรกวนตีนเลยครับ <laughs> พูดอะไรไม่ฟังเลยครับ
เราเป็นรุ่นพี่แท้ๆนะ ได้ข่าวว่าบางทีสอนสอนแล้วโอ้พี่เล่นเชยใช่ไหม
อะไรครับ
เคยน้องๆว่าพี่เชยจังเลยอะไรเงี้ยเคยไหม
นี่น้องบอกว่าพี่ฟังเพลงอะไรว่าเก่าจังเลยแก่จังเลยอะไรอย่างนี้
ของใคร
อัศนีวสันต์ ติดแต่เพลงนี้ครับ
เฮ้ยได้ข่าวพอบอกเอ้ยน้องๆป๊อตเลยน้องจะมาเด็กๆว่าไงเฮ้ยฮะ
น้องไม่รู้จักครับ น้องไม่บอกไม่รู้จักครับคือใคร
ต้องบอกป๊อตให้ป๊อตบอกพี่ป๊อตดิพี่ป๊อตต้องมานะ ต้องพามาเนี่ยน้องกระโดดกระโดดกันหน่อย
ก็ต้องพามาแล้วครับต้องพาให้ได้แล้ว
เออพี่ป๊อตนะสมานมิตรนะต้องมาพาน้องๆกระโดดหน่อยเด็กๆได้รู้ว่า
น้องไม่รู้จักคือใคร
ป๊อตคือใครวะ นี่เรื่องจริงเลยเหรอ
เรื่องจริงครับน้องไม่รู้จักหลายคนมาก
เอ้ย
น้องงงว่าใครคือปอด บอดี้สแลมบางคนยังไม่รู้จักเลย
เหรอ เขาต้องมาโรงเรียนนะเขาต้องมาโรงเรียน
เขาต้องมา
เขาต้องมาให้น้องรู้จักว่าเฮ้ยรุ่นพี่มึงด้วย
น้องไม่รู้จักผมยังงงเลย
เอาล่ะเดี๋ยววันหลัง มาคุยกันชีวิตเด็กสวนกุหลาบระหว่างเรียนกับมาเป็นครูนะเอาละเป็นเจ้าหน้าที่นะ
เป็นเจ้าหน้าที่
มันจะโดนกรรมสนองกรรมยังไงบ้าง <laughs> เดี๋ยววันหลังเจอกันเดี๋ยวหลังเจอกัน
ครับพี่
เด็กสวนกุหลาบครับเตะบอลทุกที่ที่มีพื้นที่นะครับ อย่างนี้คือสนามนี้ก็เป็นสนามบาสเกตบอลไอ้บาสเกตบอลแต่ว่า ยังมีการเตะบอลอยู่ด้วยนี่นะ เตะบอลก็เตะไป ใครเล่นบาสก็เล่นไป นี่นี่นี่ อันนี้เป็นการแข่งฟุตบอลภายในครับ คู่นี้เป็นคู่ระหว่างมหนึ่งกับมสองมหนึ่งสี สีเหลืองครับมหนึ่งสีเหลือง เชียร์ฝั่งไหนเนี่ย เชียร์ฝั่งไหน
ว่าไงวะ
เชียร์ฝั่งไหน
อ่าสีสีนู้นสีดำครับ
เดี๋ยวตอนคือม
ครับ
มหนึ่งนะ
มสองครับ
มสองเหรอ
สีสีสีเหลืองมหนึ่งครับ
อ่าแล้วคะแนนเท่าไหร่ตอนนี้คะแนนเท่าไหร่
อ่าห้าห้าหรือหก หกหนึ่งครับ
หกหนึ่งเหรอ โอ้ยแกน้องดีกว่า ฮะ แกน้องดีกว่าเอาทั้งเอาทั้งโหลเลย รอดตัวไปรอดตัวไป โอ้สวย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  โอ้โห โอ้โห เจ็ดแล้วเจ็ดแล้ว
เจ็ดแล้ว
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 โอ้ยิงสวยยิงสวย ยิงสวยมากยิงสวยมาก เดี๋ยวก่อนนี่อะไรอ่ะเดี๋ยวหยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมาดิ นี่คืออะไรครับน้อง
ฟุตบอลครับ
ฮะ
ลูกฟุตบอลครับ
แต่บ้านเป็นลูกบอลอยู่ ยังไงยังไงก็ต้องเตะใช่ไหม
ใช่ครับ
สภาพมันก็ตาม
ก็ เก่าๆหน่อยครับ
ถ่ายไปลงอะไรครับ
ฮะ
ถ่ายไปลงอะไรครับ
อยู่ใน OSK เก้าแปดดูกุหลาบ
อ๋อ
เออมามาเก็บชีวิตเด็กสวนทั้งหมด
แล้วก็เตะได้ครับตอนนั้นที่มันถ่ายผมเตะบอลใช่ไหมครับ
ใช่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 ชื่ออะไรเนี่ย
นาโนครับ
นาโนนักบอลหน่อย
ไม่ได้เป็นครับ
แต่ชอบเล่นบอล
ครับเล่นเล่นอยู่ตลอดเลยครับ
แล้วเออนี่โอ้โหนี่เต็มพร้อมเนี่ย
ครับ
จะลงจะลงสนามที่สนามนู้น
สนามนี้ครับ
สนามนี้
ครับ
อยู่ชั้นอะไรเนี่ย
มห้าครับม
เลขประจำตัว
ครับ
เลขประจำตัวเลขประจำตัว
อ๋อ ชื่อ
เลขประจำตัว
ห้าหกห้าหกเก้าศูนย์เจ็ด
ทำไมมาถึงกุหลาบ
ก็อยากมากับพ่อผมก็เป็นศิษย์เก่าพ่อเป็น โอ เอส เค ร้อยห้า
ร้อยห้าพ่อชื่ออะไร
พ่อชื่อเหยินครับ
ฮะ
เหยินครับ
เหยิน
ครับ
อ๋อนี่รู้เหยินนะเนี่ย
ลุงรู้จักด้วยครับ
เก้าแปดเก้าแปดเก้าแปด
ครับ
ลุงเนี่ยทีมเลยเล่นใหม่
พี่ครับ
เออ
พี่อะไรครับ
แก้วแก้วชื่อแก้ว
พี่แก้วนะครับ
เออไอ้นี่มาดิดิ ชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อมอแฟนครับ
อยู่มห้าเหมือนกัน
มห้า
เลขลงตัวเลขลงตัว
ห้าหกหกศูนย์หนึ่งครับ
ทำไมถึงทำไมถึงกุหลาบ
ก็เป็นโรงเรียนที่ดูน่าสนใจครับเขาบอกมีกิจกรรมเยอะมี
เออแล้วสะใจไหม
อะไร ก็ <laughs> เยอะดีครับ
<laughs> นี่นี่จะลงเล่นเล่นเอง
เดี๋ยวมีแข่งครับ
นี่อะไรอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเอาเสื้อตรงไหนเนี่ย
อ๋อผมเล่นให้ทีมร้อยสองด้วยครับ
เอาเลย
ครับ
แล้วไอ้หมาแดงนะ
ครับ
สีไม่ตึงนี่นะ
เล่นกับพวกทีมลุงโบอะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋อ
ครับ
ทำหมดเลยเหรอ
ไม่ไม่ครับผมเล่นคนเดียวนี้ผมให้เสื้อให้เสื้อเพื่อนยืมครับ
เอา
<laughs> ปกติปกติก็เล่นกับร้อยห้าพ่อก็เล่นครับ
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย อ๋อเล่นเลยเล่นเลยเอาเล่นเลย เด็กสวนเตะบอลครับเด็กสวนเตะบอล นี่มีโชว์อ่ะมีโชว์ด้วยเออเอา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  ไปโชว์แล้วดิ
แต่วันนี้เป็นครับ
<laughs>